วันที่เราต้องออกไปทำงานนอกบ้านนะคะตามท้องถนนนี่คือต้องเจอฝุ่นเจอควันเจอมลพิษต่างๆด้วยค่ะ
อืม ครับ
สวัสดีค่ะคุณหนุ่ม
สวัสดีครับคุณแอน
ทุกวันนี้นะคะคุณหนุ่มคะเราสังเกตได้เลยว่าจะมีในเรื่องของการดูแลตัวเองนะคะ หรือที่เขาเรียกกันว่า
ครับผม
healthy care นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการกินการใช้ชีวิตนะคะ หรือไม่ว่าจะเป็นสุขลักษณะต่างๆนะคะ ล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องของสุขภาพทั้งหมดเลยค่ะคุณหนุ่ม
ครับผมก็อย่างเราเรานะครับก็ทั้งอาชีพเราแล้วก็เราต้องเจอคนมากมายทั้งจะเป็นงานเดินแบบถ่ายแบบนี้ครับเราก็ต้องระมัดระวังตัวเป็นพิเศษครับคุณแอน
ค่ะ ใช่แล้วล่ะค่ะคุณหนุ่ม ยิ่งบางวันที่เราต้องออกไปทำงานนอกบ้านนะคะตามท้องถนนนี่คือต้องเจอฝุ่นเจอควันเจอมลพิษต่างๆด้วยค่ะ
อืม ครับ ใช่ครับอย่างผมออกไปข้างนอกครับก็แบบเจอมีแต่ควันมีแต่อะไรอะเต็มตามท้องถนนไปหมดเลยครับก็ต้องแบบระมัดระวังตัวกันหน่อยครับผม
ค่ะ อ่า ใช่แล้วค่ะ แอนว่าคุณหนุ่มต้องหันมาดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ เพราะว่าไหนจะมลพิษ ไหนจะฝุ่นควันนะคะ และตอนนี้ค่ะ มีเชื้อไวรัส เชื้อแบคทีเรียต่างๆ ที่มาตามอากาศ แล้วทำให้เราสัมผัสอีกด้วย อันนี้ต้องระวังมากๆเลยทีเดียวค่ะ
อืมครับแล้วอย่างงี้คุณแอนมีเคล็ดลับดูแลตัวเองยังไงบ้างครับผม
คุณหนุ่มคะคราวนี้แอนก็เลยมานั่งศึกษาหาข้อมูลเป็นอย่างดีเลยค่ะ จนมาเจอผลิตภัณฑ์ตัวนี้เลยค่ะ ตัวนี้เลยค่ะ ยาน้ำผสมพลูคาว ตราสมุนไพรคุณสำริดจะมีส่วนผสมสมุนไพรหลักเช่นพลูคาว ทองพันช่าง หรือเหงือกปลาหมอ ที่จะช่วยรักษาอาการน้ำเหลืองเสีย ภูมิแพ้ แก้โรคผิวหนัง บำรุงร่างกาย และเป็นยาอายุวัฒนะค่ะ เสริมสร้างภูมิคุ้มกันของร่างกายได้อีกด้วยค่ะ
ผมก็คุ้นๆชื่อเหมือนกันนะครับคุณแอน
ค่ะ
ภูคาวเหงือกปลาหมอทองพันช่างครับ
ซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าสมุนไพรพลูคาวตัวนี้นะคะคุณหนุ่มจะมีส่วนช่วยในส่วนของการยับยั้งการเจริญเติบโตของไวรัสนะคะแล้วก็ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย แล้วก็จะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยทำงานได้ดียิ่งขึ้นค่ะ
ครับผม
และที่สำคัญยังไม่พอนะคะคุณหนุ่มยาน้ำผสมพลูคาวสมุนไพรตาคุณสำริดของเราเนี่ยนะคะยังอุดมไปด้วยสมุนไพรต่างๆนะคะซึ่งเป็นสูตรลับเฉพาะรวมกว่าเจ็ดชนิดเลยทีเดียวค่ะ
อืม
เมื่อทานไปแล้วจะช่วยเสริมในเรื่องของการช่วยกระตุ้นการผลิตเซลล์ดี หรือเซลล์ที่ช่วยซ่อมแซมร่างกายให้ทำงานได้ดียิ่งขึ้นและพอเซลล์ในร่างกายของเราดี
ทำไม
ภูมิต้านทานภายในของเราก็จะทำงานดีขึ้นไปด้วยค่ะ และก็สามารถต่อสู้กับโรคได้เกือบทุกอย่างเลยค่ะ
แล้วรับประทานยังไงครับคุณแอน
สำหรับสมุนไพรตัวนี้นะคะจะมีอยู่สองแบบด้วยกันค่ะคุณหนุ่มก็คือจะมีแบบน้ำและก็ชนิดแคปซูลนะคะสำหรับแบบน้ำนะคะก็ทานครั้งละ สามสิบ ซีซีค่ะซึ่งในกล่องนี้นะคะเขาก็จะมีถ้วยตวงนะคะแถมมาให้ด้วยนะคะก็สามารถทานได้นะคะก็คือก่อนอาหารเช้าและก่อนอาหารเย็นค่ะหรือจะเป็นแบบชนิดแคปซูลแบบนี้นะคะก็ทานครั้งละสองแคปซูลนะคะก่อนอาหารเช้าและก่อนอาหารเย็นเช่นกันค่ะคุณหนุ่ม
ครับผมแล้วแบบนี้จะหาซื้อได้ที่ไหนบ้างครับ
ง่ายมากเลยค่ะคุณหนุ่มเพียงแค่โทรไปที่เบอร์ ศูนย์สี่ สาม สามศูนย์หก สี่แปดสี่ ค่ะ หรืออีกหนึ่งช่องทางนะคะก็คือลิงก์ด้านล่างนี้ค่ะ และยังมีบริการส่งฟรีด้วยนะคะ
ครับขอบคุณคุณแอนมากๆเลยนะครับที่แนะนำตัวยาดีๆแบบนี้นะครับหนุ่มก็จะซื้อไปฝากคุณพ่อคุณแม่ที่บ้านเลยครับ
ใช่แล้วละค่ะ เอาละค่ะสำหรับใครที่สนใจก็สามารถติดตามได้ที่ช่องทางด้านล่างนี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้า เราสองคนขออนุญาตลาไปก่อน ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับ